สวัสดีค่ะ ช่องยายวันค่ะ ยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็มาเข้าสวนครัวนะ เมื่อ กี้เราดูพริกไทยนะ เดี๋ยวนี้เรามาดูดีปลีกันมั่งนะคะ ดีปลีเนาะเขาใช้ทำอะไรเนาะดีปลีเนี่ย โอ้ยดูสิดูสิสวยๆนะเห็นไหม ถ่ายบรรยากาศสดๆนะคะ นี่ต้นดีปลีเขาจะขึ้นไปนะขึ้นไปกับต้นไม้นะเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยทุกคนนี่เห็นไหม ต้นดีปลีเนาะนี่ก็สุกเนาะสุกเต็มที่เขาก็จะเก็บไปตากนะ ตากแห้งนะ ที่เขาใส่ลาบนะทุกคนที่ร้อนๆอ่ะมันจะร้อนดีปลีนะมันจะร้อนดีปลีนะทุกคน นะเนี่ย มันจะร้อนดีปลีนะน้ำพริกลาบนะเพราะมันมันช่วยในการเผ็ดได้เนาะมัน มันเทานะแต่ถ้าเราเวลาเราเราทานไปอ่ะมันจะรู้สึกว่าร้อนคอนะมันจะร้อนคอ นะเดี๋ยววันจะรู้เลยนะว่าอันไหนเขาใส่ดีปลีไม่ใส่ดีปลีอะนะ มันจะรู้เลย เออ มันจะร้อนๆไงทุกคนนะนี่เห็นไหม อันนี้คือดีปลีนะ ต้นเขาก็จะเป็นจะเป็นอันนี้เหมือนกันนะ จะเป็นรากเป็นเถาเหมือนกับพริกไทยนั่นแหละนะเหมือนกันนะทุกคน นะเขาจะเกาะ เกาะ เกาะตามต้นไม้นะเกาะ กิ่งไปนะ กิ่งต้นไม้หรือตามต้นไม้ไปนะ เขาก็ จะขึ้นเป็นพุ่มนะ จะขึ้นเป็นพุ่มไปนะ อันนี้คือต้นดีปลีนะคะ เนาะเห็นไหมก็จะเกาะกันเป็นพุ่มขึ้นไปนะคะ เป็นดีปลีนะคะ จะเป็นเถา จะเป็นไม้เรื้อไม้พูดยังไงเนาะไม้เลื้อยหรือเปล่านะ อืม เขาก็จะออกนะถ้าถ้ายังไม่แดงถ้ายังไม่แดงก็คือคือยังเก็บไม่ได้นะที่เราเห็นแดงๆอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บได้เก็บแล้วมาตากแห้ง เนี่ย เออดิบๆเนี่ยเหรอ โอ้พี่ตู่บอกว่ากินได้นะ อันอ่อนๆเนี่ยที่ยังไม่แดงเนี่ยนะ อ๋อขับเสลดได้นะนี่ นี่เป็นความรู้ใหม่ๆนะคะ นี่ถ้าอ่อนๆอย่างเงี้ย กินได้บอกขับเสลดถ้าแก่ๆอย่างนี้ก็ไปทำน้ำพริกนะ ทำน้ำพริกนะ ถ้าแก่ๆอย่างเงี้ยนะเห็นไหมทุกคนนะที่ยายวันเก็บมานะ ก็จะไปตากแห้งนะตากเสร็จแล้วเราก็ เอามาตำ ตำใส่น้ำพริกนะทำ ผัดกะเพรานะทำอะไรได้หลายๆอย่างเนาะ อันนี้คือดีปลีนะ นี่เห็นไหม นี่คือต้นของดีปลีนะคะเนาะ นี่ นี่ของดีปลีนะคะ เนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะเนาะ วันก็เอาไปปลูกนะเป็นอยู่นะทุกคน เป็นอยู่นะคะเนาะ